สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่าครับวันนี้มาอยู่ในเกม Realm of Warrior นะฮะหรือ ROV หรือ LOV นะฮะหรือที่ใครใครรู้จักกันนะก็ตอนนี้นะฮะมีตัวละครใหม่เข้ามาเป็นฮีโร่ตัวใหม่นะฮะก็เข้ามาดูสักหน่อยนะ ซึ่งตัวละครตัวเก่านะแกร็กนะฮะผมไม่ได้รีวิวไปนะฮะซึ่งเป็นฮีโร่สายแท้งนะฮะ ก็จะมี skill hook นะฮะ ท่าไหนท่า2จะเป็น skill hook ท่าแรกจะเป็น skill กระทืบแล้วก็นี่ไง แล้วก็ทำให้มันติดเขาเรียกว่าสถานะทำให้เดินช้านะฮะท่านี้ท่าดูดนะใครน่าจะเคยเห็นนะใครหลายคนรีวิวแล้วนะใครก็เคยเล่น น่าจะเจอหรือว่าน่าจะได้เล่นกันไปแล้วนะฮะโอเคผมจะมาดูตัวใหม่ดีกว่าฮะ fennik ปกปักปกปักปกปัก fennik เป็นฮีโร่สาย carry นะฮะ มีความว่องไวแล้วก็ต้องแน่นอนก็ต้องฟาร์มแน่นอนฮะ เนื้อเรื่องของฮะเร็วเข้าว่าพวก fennik อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ว่องไวที่สุดที่ต้องใช้คำว่าอาจจะนะนั่นเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ เหล่ามนุษย์และสรรพสัตว์มักจะวัดกันด้วยความพละกำลังนะฮะ หรือไม่ก็มีสติปัญญาเท่านั้น เนื้อเรื่องส่วนนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปอ่านกันนะหรือใครกด pause อ่านก็ได้ตรงนี้นะฮะ ค่าสถานะพื้นฐานนะฮะตอนที่ยังไม่มีอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามานะฮะ โอเคมาดูที่ skill หนึ่ง skill ติดตัวกันนะฮะ skill ติดตัว Hidden Weapon นะครับผม skill การโจมตีปกติใส่เป้าหมายจะทำให้ศัตรูเฮ้ย การโจมตีปกติ ใส่เป้าหมายจะทำให้เกิด ระเบิดสร้างความเสียหายแก่ creep และ monster รอบๆนะฮะ นอกจากนี้ fennik ยังเป็นฮีโร่ที่มีความคล่องแคล่วสูงและมีระยะการโจมตีที่ไกลสุดเช่นกันนะฮะก็คือโจมตีไกลนั่นเองนะฮะ skill ที่2ฮะ Thief Mark นะฮะ fennik จะทำการกำหนดเป้าหมายใส่ฮีโร่หรือป้อมศัตรู ป้อมฝ่ายศัตรูนะฮะ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ถูกกำหนด เมื่อโจมตี4ครั้งก็จะระเบิดนะฮะ ประมาณนั้นนะครับโอเคฮะ แล้วก็ Rolling Lightning นะฮะก็เป็นการกลิ้งไปข้างหน้าฮะ เพื่อลดความเร็วเคลื่อนที่และสร้าง ความเสียหายกายภาพ 80 นะฮะใส่ศัตรูระหว่างทางนอกจากนี้ยังทิ้งร่องรอยสายฟ้าเอาไว้ตามทางที่กลิ้งผ่านนะฮะ ก็คือศัตรูที่ยืนอยู่ก็จะเสีย damage ไปด้วยนะฮะ ท่า ulti ฮะ Chain Hammer Cyclone นะฮะ ก็จะเป็นปาลูกตุ้มออกไปบนพื้นที่ให้เกิดพายุสายฟ้าเกิดขึ้นนะลดความเร็วพื้นที่ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในวงนั้นนะฮะ โอเค จัดเลยฮะตอนนี้จะมี skin มาหนึ่ง skin ฮะเป็น skin นี้นะฮะ โอเคจัดมันซะหน่อยฮะผมนะ ไหนๆก็มาแล้วก็จัดซื้อให้ดูเลยนะฮะ นี่ได้ skin มาด้วยฮะ โอเคจะมาลอง gameplay ดูนะฮะ ไหวหรือเปล่าฮะ ต้องลองดูครั้งแรกนะฮะ ต้องบอกทีมเขาหน่อยฮะ เดี๋ยวเขาหาว่าเล่นไม่เป็นนู่นนี่นั่นใช่กูลองเล่นครั้งแรกไง จะเจอกับฝั่งนู้นที่ โอเค ฝั่งนู้นมีเตียวเซียนระดับทองนะฮะ แล้วฝั่งนู้นก็มี fennik เหมือนกันนะฮะ แต่เขาไม่มี skin นะฮะ ผมมี skin ไงเท่กว่าเยอะ
เจ๊ ใหญ่ไอ้ล่างอะพี่
Welcome to the arena.
เจ๊ใหญ่ล่างไอ้ตรงที่น้องถือทีมอะ
Never try to outfox a fox.
The enemies will arrive in 5 seconds.
โอเคผมจะเข้าป่านะฮะ
Prepare to engage.
เนี่ยล้างตาย
หึเอาหน่อยอ่ะ แหม
ฝั่ง
ที่เราพลาดเลย
เมื่อกี้ถ้าแม่ง
โอ้โหมากลางสาม
ถ้าเกิดจังหวะได้แม่งได้นะเมื่อกี้ แม่งไปออกกลางกันสามเลยสัตว์ฝั่ง เหี้ยกลัวเลยวะเนี่ย แม่มาถึงเล่นกลางสามเลยสัตว์
นี่โคตรโหด
To the fastest go the spoils!
มาถึงกลางสามเลยว่ะเฮ้ย ยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ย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  2 3 4
First blood!
โอเคได้ first blood ไปครับ
You have been defeated.
เพราะผมก็โดน first blood เหมือนกันนะฮะ
An enemy has been defeated.
To the fastest go the spoils!
มากังก้าโดนแน่เลยมากังก้า ก่อนนะ
Never try to outfox a fox.
โอเค
An ally has been defeated.
โอ้ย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 
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
To the fastest go the spoils.
เดี๋ยวกลางเราไปช่วย
An enemy has been defeated.
โอเค
เดี๋ยวคืนให้
Zoom, zoom.
ซูมซูม เฮ้ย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 
Clean up on aisle three.
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยตายตายกูตายกูตาย
You have defeated an enemy.
ตอบ เขาหน่อย
You have been defeated.
โอเค
Never try to outfox a fox.
ไป
An ally has been defeated.
เอา โดนฆ่าอีกแล้วเหรอ
To the fastest go the spoils.
แหลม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 เข้าไปแหลมแหลมเข้าไป
Never try to outfox a fox.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
อุ้ยชิต
To the fastest go the spoils.
Your team has destroyed a tower.
โดนไปดิ
You have defeated an enemy.
โจโจ
Boom, boom, pow!
บูมบูมแพ้ โอ้ แอบแป๊บ
To the fastest go the spoils.
ตัวนี้เหมือนเดินช้าไงไม่รู้นะฮะ
เอาเอา
อืม
An enemy has been defeated.
เอาเอา
โอเคโอเคโอเค
หน่อยเออ
Ultimate.
สวยงามครับ
แม่ แค้นมาจากตั้งแต่ตาม
ตีป่ะ
มึงเล่นแน่ไอ้สัส ระวังระวัง เอาไอ้สัสเซตเซต
Ultimate.
เซต
Need for speed.
เรียบร้อยครับอือหือเอื้อ
Onslaught.
โอ้โห ไม่ทันฮะ ตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย
Shut down.
โอ เคถ้าเกิดเจอทีมอย่างนี้ค่อยโอเคหน่อยนะครับก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมไปเล่นมาเว้ยแล้วผมลอง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
สัสเซต เซตไอ้สัสเอาแบบนี้เหรอ
To the fastest.
Your team has destroyed a tower.
โอเค
โอ้ เดี๋ยวเสร็จไอ้สัสเขาโง่ๆเดี๋ยวเสร็จ ก่อน
go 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 ใจเย็นนะนายนะ
ไม่โดนเมด
I've got a need for speed.
Onslaught. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เซตเซตเซต
เมดไอ้สัสเสร็จซะ
Shut down.
ก่อนไอ้เหี้ยนี่ของเดี๋ยว มึง
An enemy has been defeated.
Try to outbox a fox.
เห็นหน้าเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเห็นหน้า
ใจเย็นนะนายนะ
ที่แรกอีกน้อง
Explosive!
ไอ้เหี้ยแม่ไม่ถึง
I've got a need for speed.
Your team has destroyed a tower.
Bombs away!
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ตายตายตาย ตายโหเวรกรรมมาชุดใหญ่
You have been defeated.
425
ต้องบอกเขาก่อนโทษทีแหลมไป
มาไปเติมเลือดก่อน
ไม่ป้อมกลาง โอเคมีคนการอยู่
Zoom, zoom.
เสียป้อมกลางไปแล้วฮะ
Your tower has been destroyed.
โยนไปดิครับ
Explosive!
เสร็จ
You have defeated an enemy.
อะไร ไม่ต้องหนีกัน ไหนไปไหนไปไหน
Ultimate.
โอ้ยเฮียไอสัตว์
ไปไหน
Enemy has been defeated.
แข็ง โอ้ย
Double tap.
มาไอ้สัตว์
เคลียร์คีปแป๊บนะ
ไอ้ย้อยเกือบฆ่ากู
เอาฝั่งเราคนออกคนหนึ่ง
มาเพื่อนมาออกกลางกันเร็ว
go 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 อะไรอะไรอะไร
To the fastest for the spoils.
ขอเลือดแป๊บเลือดแป๊บ
Your tower has been destroyed.
ได้ ได้ โอ้โหเย็ดแม่
Clean up on aisle three.
Shut down.
โอ้ยโอ้ยไม่ไหว
Enemy double tap.
เฮ้ย
Double tap.
ต้องมีคนคอยหลอยป้อมคนหนึ่ง
Shut down.
อืม
แล้วก็ตรงกลางก็ดันไปแล้วก็คอยหลอยป้อม
โอเคฮะเขาบอกเราคอยหลอยป้อมนะ โอเค
Zoom, zoom.
ป้อมหน้าแตกแน่นอนฮะ
มาดีเข้ามาดีเข้ามาดี
Your tower has been destroyed.
โอ้ยแข็งอ่ะ
Enemy ultimate.
ปัดเอ้ย
I've got a need for speed. Explosive.
แม่งเลย เล่นเมดแม่งก่อนเลยอันดับแรก
You have defeated an enemy.
เอ้
โอ้ย
You have been defeated.
อีกนิดเดียวนิดเดียวอือหือ เอาวิ่งไปโดนน้ำ แข็ง
An enemy has been defeated.
ช่วยหน่อยอือหือ เฮ้ยแข็งโอ้โหเพื่อนตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้าวฆ่าได้ครับติดพิษไป โอเคชุดหลอยป้อมให้เราแล้วนะฮะ
Never try to outfox a fox. Clean up on aisle three.
เออ
Zoom, zoom.
นั่นแหละ ครับ
An enemy has been defeated.
ดันไป โอเค เริ่มได้แล้ว
Boom, boom, pow!
ตัวเราเคลียร์ creep เร็ว เอ้า
You have been defeated. Enemy onslaught.
ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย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  คิวดอคิวดอ
An ally has been defeated.
เละครับ รอบนี้มัน ถ้าเกิดเข้าจังหวะผิดคือตาย ฆ่า monster เพิ่มแรงโจมตีโอเค
I've got a need for speed.
ต้องตี monster ป่า
Zoom, zoom.
ว้าวว้าวว้าว
ว่า
An enemy has been defeated.
โอ้โห ขอฮิวก่อนนะครับเดี๋ยวมา
Never try to outfox a fox.
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
โอเคมึงแช่แข็งก็ได้ห้ามเข้ามา
Enemy double tap.
เฮ้ยจังไดล่ะ
You have defeated an enemy.
Zoom, zoom.
ซูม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 
พอตีป้อมเสร็จกลับเลยนะ
โอเคฝั่งนู้นหลอยป้อมได้สวยงามครับ
Your team has destroyed a tower.
กลับเลยกลับเลยอย่าอยู่ เข้าไปทำไมเพื่อ
Boom, boom, pow!
An ally has been defeated.
โอเคไปหลอยบนต่อ หาตังค์นิดนึง หาตังค์ไหม
Explosive!
เออเราไม่หานายไม่หาเราหานะ
Never try to outfox a fox.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดันเพื่อนเรามาถึงบ้านแล้วเนี่ย
เฝ้าบ้านไว้นะเฝ้าบ้านไว้นะจะหลอยให้
Let it fly!
โอ้โห โอ้ยเฮียแข็งแข็งแข็ง
An enemy has been defeated.
โอ้ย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 
Enemy ultimate.
หลอยให้เฝ้าบ้านไว้
มีคนหลอยไปป้อมว่ะ
Ultimate.
โอเค นั่นไงเตียวเซียนเตียวเซียนโดนแล้วเตียวเซียนโดนไหม
Your team has destroyed a tower.
เตียวเซียนโดนแล้วครับผมจังหวะนี้มีคนมาช่วยไหม
เก็บง่าย
มากางก้ามากังก้าจัดไป
Shut down.
สวยออกกลางเลย ออกกลางเลย
นะรอบนี้โอเคนะฮะ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะสำหรับผม
มันมานะ
กลับก่อนไหมอ่ะ มีประเด็นกันตรงเนี้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยฆ่าได้ปิโป้ มากังก้าตามไปฮะผมกำลังตามไปอยู่
Enemy onslaught.
เอา โอเค
Shut down.
shutdown ไป
Boom, boom, pow!
บูมบูมพาวอะไรแบบบูมบูมพาว
ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยก็ต้องไม่ถอย
Dominating.
โอเคขี้แตกพอดีฮะ
An enemy has been defeated.
มา
Your team has destroyed a tower.
1 2 3 4
Legendary!
โอ๊ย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 เยอะแม่
Shut down!
เปรี้ยว
โอ้ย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  โอเคคีปตีไปฮะตอนนี้ คีปตีป้อมอยู่ ยิงดิตีดิตีดิเออตีดิตีดิเออตีดิตีดิตีดิ
Double tap!
ตีป้อมติดเพื่อนตีไปเลยชนะแล้ว
ตีป้อมสิตีเอออีกทีนึงอีกสองที่เอออีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีเดียวอีกทีเดียวเออได้แล้วครับผมชนะไปฮะ
เลิกเล่นละนอนดีกว่า
<laughs> เลิกเล่นนอนดีกว่าโอเคฮะคนจะไปนอนเหมือนกันแล้วนะฮะ แม่
Win!
สวยงามครับมากังก้าเอาไปเลยครับ MVP นะฮะ แม่ก็โอเคสำหรับตัวนี้ใครที่จะเล่นนะก็ถ้าเกิดเข้าจังหวะที่ถูกต้องนะก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ ของผมก็กว่าจะ จังหวะที่ถูกต้องก็ คือผมตีกระบอทอยู่อะลองสองสามรอบอะฮะคือต้องศึกษา skill นิดหนึ่งโอเค ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันในตัวใหม่นะตัวหน่อยมีอะไรมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ